วิเสสนะ สังขยาคุณก็ดี คุณนามก็ดี สรรพนามก็ดี อยู่หน้านามนาม มีลิงค์วจนะวิภัตติเสมอกันกับบทนามนาม แปลว่า ผู้มีอัน คำใดคำหนึ่ง ทางสัมพันธ์เรียกว่าวิเสสนะทั้งสิ้น คุณนามขยายนามนามบทใด แต่มีลิงค์ไม่เหมือนนามนามบทนั้น เรียกว่า วิเสสนะลิงควิปัลลาสะ คุณนามขยายนามนามบทใด แต่มีวจนะไม่เหมือนกัน เรียกว่า วิเสสนะวจนะวิปัลลาสะ คุณนามขยายนามนามบทใด มีลิงค์และวจนะไม่เหมือนนามนาม เรียกว่า วิเสสนะลิงควจนะวิปัลลาสะ บทนามหรือบทวิเสสนะ แปลว่า ว่าเป็น อยู่หน้าวจะวทะรูธาตุ เรียกว่า สัมภาวนะ แปลว่าให้เป็น อยู่หน้ากะระจะระคุปะธาตุ เรียกว่า วิกติกัมมะ แปลว่าเป็น อยู่หน้าหุภูอสะชนะธาตุ เรียกว่า วิกติกตา